Happy New Year ทุกๆคนกันด้วยนะครับฮู้ <laughs> เอ้ย ก็เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างทุกๆคน ไปไหนกันมาบ้างครับ หรือใครอยู่บ้าน มีใครได้ดูคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ ของผมไปแล้วบ้าง <laughs> เออ อ่ะ อีกสักรอบแล้วกัน ก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า กันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต้นปีนี้จัดไปเลยฮะ Dandy World คลิปแรกของปีนี้นั่นเอง <laughs> หลายๆคนน่าจะคิดถึงกันก็เลยหยิบมาเล่นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันเป็นความบังเอิญหรืออะไรยังไง อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้จะทำให้มันตรงกับวันนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเลยตอนแรก แต่ไปๆมาๆมันดันมาตรงกับวันนี้เฉย ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือสิ่งนี้ฮะ นี่ครับ เจ้า Looey นั่นเอง คือผมต้องเล่าเท้าความแบบนี้ก่อน จากในคลิป Dandy World ล่าสุดใช่ไหมที่ผมได้ทำการตามหาเจ้าพวกเหล่า Twisted Looey แล้วก็คอนนี่ไปเนี่ย ในคลิปนั้นผมได้บอกว่าผมจะมาทำคลิปไอ้เจ้าพวกนี้อีกทีหนึ่งที่เป็นตัวละครปกตินะครับ แต่เนื่องจากมันใช้เวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ ผมไม่ได้เล่นแบบนี้แบบเดียวเนาะ อย่างที่ทราบกันผมเล่นหลายแบบมาก ก็เลยหาเวลามาทำได้ไม่เต็มที่นะครับ บางวันก็เล่นชั่วโมงหนึ่ง บางวันก็ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้เข้ามานั่งเก็บสิ่งที่เขาต้องให้ทำเนาะ เพราะไม่ใช่แค่มีน้ำดำก็ซื้อได้นะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้าตัวนี้ฮะ Looey เห็นไหม น้ำดำเนี่ยผมมีครบแล้ว แต่ขาดแค่อย่างเดียวครับ นั่นก็คือสำเร็จ Mastery Quest ของ Poppy นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ผมขาด แต่ในคลิปนี้ก็ยังขาดอยู่นะครับ แต่ขาดไม่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปให้ดู ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอก หาเวลาทำค่อนข้างยากนะครับ เพราะผมก็ทำคลิปลงทุกวันเนาะ แต่ผมก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้ครับ มัน มันมาตรงกับวันนี้เฉย ก็เลยเลือกมาทำคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้จะมาเล่นไอ้เจ้าตัวนี้กันครับ Looey นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู stat ต่างๆกันดีกว่า หัวใจนะครับ มีอยู่ สาม หัวใจด้วยกัน skill check สี่ ดาว Movement Speed สาม ดาว Stamina สาม ดาว Stealth สอง ดาว ความเร็วในการปั่นเครื่อง สาม ดาว ก็ถือว่า Stealth ไม่ค่อยดีนะครับ skill check นี่ค่อนข้างดี นอกนั้นก็ครึ่งๆกลางๆ แต่เรามาดูที่ความสามารถกันดีกว่า ความสามารถนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะ เขาบอกว่าถ้าเจ้าตูนตัวนี้เสียหัวใจไปนะครับ ทุกๆการเสียหนึ่งหัวใจเนี่ย จะเป็นการเพิ่มดาวในส่วนของ Movement Speed ขึ้นไปครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุดที่ ห้า ดาวเลย ทุกคนครับ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่า Looey ตัวเนี้ยถ้ามี สาม หัวใจเนี่ย นั่นก็แสดงว่ามี Movement Speed อยู่ที่ สาม ดาวปกติครับ แต่ถ้าเสียไป หนึ่ง ปุ๊บ ซึ่งนั่นก็หมายถึงเหลืออยู่แค่ สอง หัวใจนะ Movement Speed ก็จะเพิ่มมาที่ สี่ ดาวครับ แต่ถ้าเสียไปอีกหนึ่งจนเหลือหัวใจสุดท้ายเนี่ย Movement Speed นี้ขึ้นไปที่ ห้า ดาวเลยครับ <laughs> โอ้โห เอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ อยากลองเล่นและ เรื่องความสามารถก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ไปเล่นจริงกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องทำภารกิจของเจ้าป๊อปปี้ให้สำเร็จก่อน ซึ่งภารกิจที่ผมเหลือนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันฮะ ภารกิจงั้นหนอกดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ ภารกิจที่ผมเหลืออยู่เนี่ย เหลือแค่สองอย่างฮะ นั่นก็คือเปิดใช้งาน passive ของเจ้าตูนตัวนี้ สามสิบ ครั้งครับ ซึ่งป๊อปปี้เนี่ยความสามารถคือเมื่อโดนโจมตีนะ ป๊อปปี้เนี่ยจะวิ่งเร็ว ซึ่งนั่นก็คือ skill ของป๊อปปี้นะครับ ก็คือต้องโดนตีก่อนกดไม่ได้นะ บังคับต้องโดนตี ถึงภารกิจนี้จะขึ้นให้นั่นเอง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเอาชีวิตรอดให้ได้ ยี่สิบห้า ชั้น ยี่สิบห้า ชั้นในที่นี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเล่นให้ถึง ยี่สิบห้า ชั้นเลยเหรอ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ที่เขาหมายถึงเนี่ยก็คือรวมนะครับ รวมทุกการเล่นของเจ้าป๊อปปี้เนี่ยไม่ว่าจะเล่นครั้งไหนก็ตาม อย่างเล่นครั้งแรกอาจจะไปได้สักสามชั้น แล้วพอมาเล่นครั้งที่สองเนี่ยก็อาจจะได้สักสามชั้นเหมือนกัน มันก็จะรวมกันนะครับเป็นหกชั้นเนาะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเล่นรวดเดียว ยี่สิบห้า ชั้นเลยไม่ต้องนะครับ ยาก ค่อยๆเล่นไปฮะ หรือเอาเล่นให้ไกลที่สุดก็ได้ แล้วก็รวบรวมมาให้ได้ ยี่สิบห้า ชั้น แค่นี้ก็พอนะ อ่ะ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ เหลือไม่เยอะมาก ซึ่งณตอนนี้ผมได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ชั้น ขาดอีก สาม ชั้นด้วยกัน แล้วก็ Active Skill เนี่ยก็ไม่ยากครับ ในเกมหนึ่งมี สาม หัวใจเนาะ ก็ไปโดนตีให้ครบ สาม รอบก็ได้แล้วอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ผมจะนับ สามถึงหนึ่ง แล้วพอจบ หนึ่ง ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะสำเร็จหมดนะครับ เอามา สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย โอ้ย กว่าจะเสร็จ <laughs> มาฮะ มารับของรางวัลกันดีกว่านะ ของรางวัลที่ว่า อ๋อ เป็น skin นะครับ skin vintage ก็เป็น skin เทาๆอะพวกนั้นนะไม่ได้มีอะไรมากมาย ไปฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อ Looey กัน Looey นี้เรียบร้อยครับ ซื้อได้และ ก็เป็นตัวในอัปเดต ศูนย์จุดห้า เนาะ ก็มา สอง ตัวด้วยกัน Looey กับคอนนี่ ซึ่งในคลิปนี้ได้ Looey ไปก่อนนะครับ อาจจะมา อาจจะมาช้าไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร ก็มาเล่นทั่วๆไปแล้วกัน ซื้อมาเลยเรียบร้อย แล้วก็ส่วนคอนนี่เนี่ยก็อีกสักพักครับ เพราะว่าน้ำดำก็เพิ่งหมดไป แล้วก็ต้องไปเก็บแคปซูลของคอนนี่อีก ซึ่งไม่ค่อยเจอคอนนี่เลยช่วงนี้ เจอยากยาก Looey Looey นี่ครับ อ่า กด select เรียบร้อย โอ้โห ตัวน่ารักมากฮะ อ่ะไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าเกมกันเลยดีกว่า มาไหมมาไหมเออ เพิ่งนึกได้นะครับ เหมือนผมจะบอกไปสักคลิปมั้งเกี่ยวกับไอ้เจ้าอันนี้นะ เนี่ยผ้าพันคอนะครับ ที่ในคลิปนั้นผมพูดว่ามันจะเพิ่มความเร็วใช่ไหม ความเร็วในการสกัดน้ำดำอ่ะ แล้วก็เพิ่ม skill check จริงๆไม่ได้เพิ่ม skill check นะครับ มัน มันลด skill check เออ ผมอาจจะอ่านเร็วไปหน่อยตอนนั้น ก็เลย ก็เลยพูดผิดไป ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอามาฮะ เดี๋ยวในช่วงนี้ผมจะดูที่ความสามารถนะครับ อ่า กดตัว T ก่อน นี่ อย่างที่ทราบนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันจะเพิ่มไอ้นี่เนาะ movement speed เมื่อหัวใจลดลง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเลขตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า อ่ ขอสักคนครับ คือตอนนี้เช็คที่ความเร็วในการเดินแล้วก็การวิ่งนะครับ การเดินอยู่ที่ สิบห้า เนาะ การวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ด้วยกัน เอเจ้าพวก Twisted มันอยู่ไหนกันเนี่ย ผมหาไม่เจอเลย <laughs> มาเจอแล้วหนึ่งตัว จิ๊บโอเค โอเค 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 วิ่งก่อน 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 ตอนนี้ลดไปหนึ่งแล้วนะครับ หัวใจ ผมนึกว่ามันจะเพิ่มไอ้ตรงนั้นนะ ความเร็วในการเดินแล้วก็การวิ่งอะที่แท้มันเป็นตัวคูณเนาะ ก็จะคูณไอ้นั่น ความเร็วในการเดิน แล้วก็การวิ่งเพิ่มไปเลยนะครับ อย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เท่าไหร่นั้นไปคำนวณกันเอานะครับ แต่มันเพิ่มก็คือเพิ่มแล้วกัน ตอนนี้ movement speed ของเราก็อยู่ที่ สี่ ดาวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำให้เป็น ห้า ดาวกันนะครับ โดยการไปโดนตีอีกหนึ่งทีด้วยกัน มาครับปึ๊บเรียบร้อย โอ้โห การเดินแล้วก็การวิ่งคูณไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แล้วดูเดินครับโอ้เดินนี่เท่ากับวิ่งแล้วนะเนี่ยทุกคนดูดิโอ้เดินเร็วมาก แล้วดูวิ่งครับ โอ้โห เร็วจัด เร็วจัด เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะผมขอนึกพวก combo ก่อน combo วิ่งเร็วๆนี่น่าจะได้นะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเอาไอ้เจ้าพวก อ่า เกี่ยวกับสกัดน้ำดำมาหมดเลย ไม่ ไม่ได้มีเกี่ยวกับการวิ่งเลยอู้แต่ว่าถ้าจะเล่นให้สมดุลก็ต้องเอาพวกแบบนี้ป่ะ สกัดน้ำดำมาแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองวิ่งเร็วๆแบบนี้ แต่ว่าก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องทำให้เลือดเนี่ยเหลือหนึ่งดวง คือตอนนี้เนี่ยความเร็วก็เท่านี้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใส่เซตไอ้นี่ก่อน เซตเร่งความเร็วเลย เดินเอาแบบให้เร็วสุดๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเซตนั้นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมมีอะไรที่ช่วยเพิ่มความเร็วได้บ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือโบเนาะ โบนี้จะเพิ่มความเร็วนะครับในการวิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็รองเท้าเพิ่ม speed นะครับ ก็จะเพิ่มทั้งการเดินและก็การวิ่งเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ ผมมีแค่นี้ครับ <laughs> มีแค่นี้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเร็วสักแค่ไหน มาไหมมาลองของกันดีกว่านะครับ มาลองของกันดีกว่า เดี๋ยวขอกดที่ตัว ทีก่อนนะ อ่า นี่ ตัวคูณในการวิ่งเนี่ยจะสูงนะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสาม ไม่ได้เหรอ ทำไมต้องจุดเก้า ผมไม่เข้าใจ ตัวคูณความเร็วในการเดินอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าดูนะตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าเดินปกตินะครับ ไม่ได้เร็วอะไรเป็นพิเศษเนาะ แต่ต้องให้เหลือเลือดหนึ่งก่อน <laughs> เอามาฮะ ตีผมเลยครับ ผมชอบ ผมชอบให้โดนตี โอ้โห ลดไปอีกหนึ่งดวงนะครับ ดูครับความเร็วในการเดินอยู่ที่ ไม่สิ ต้องบอกว่าเพิ่มไปที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การวิ่งเพิ่มไปเป็น สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน มาตีอีกที ตีอีกที ตุ้ม <laughs> โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่งดูวิ่ง โอ้โห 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 วิ่ง โอ้โห วิ่งเร็วจัด วิ่งเร็วจัด นี่เดินก็เท่ากับวิ่งแล้วมั้งเนี่ย เท่านี้ โอ้โห เอ้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอาจจะติดเล่นก็ได้นะ เพราะอย่างที่บอกครับว่าผมชอบตัวที่เคลื่อนที่ได้เร็ว ผมจะชอบมาก อ่ะ มาดูกันก่อนนะครับ การเดิน การเดินเพิ่มไปเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การวิ่งเพิ่มไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ถ้าคำนวณเนี่ยก็ไปคำนวณกันเอานะครับ <laughs> ไปคำนวณกันเอานะ แต่ถ้ามันคำนวณเท่านี้ก็น่าจะพอคาดเดาได้อยู่มั้ง อ่า การเดินอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าตีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือครึ่งหนึ่งของ สิบห้า ครึ่งหนึ่งของ สิบห้า ก็ เจ็ด แล้วกัน ก็คือ เจ็ดจุดห้า นั่นแหละ แต่เอาเป็น เจ็ด แล้วกันเนาะ ก็เอา เจ็ด ไปบวก สิบห้า เจ็ด บวก สิบห้า จึ๊บ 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 ยี่สิบสอง ครับ แล้วความเร็วในการวิ่งล่ะ วิ่งนี่เพิ่มอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาแบบคิดง่ายๆแล้วกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า เนี่ย จะได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็เท่ากับ สิบสองจุดห้า ก็ตีไปเป็น สิบสอง แล้วกัน สิบสอง ปึ๊บปึ๊บ สามสิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ วิ่ง วิ่งอยู่ที่ สามสิบเจ็ด จริงๆมันเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมตีให้มันแบบคำนวณง่ายๆแบบเร็วๆเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิ่งครับ <laughs> โอ้โห ทุกคนวิ่งโคตรเร็วอะผมชอบมาก โอ้โห ดูครับวิ่ง เดี๋ยววิ่งปาดหน้าที วิ่งปาดหน้าทีเป็นไง เป็นไง พลังงานยังเหลือล้นๆครับ พลังงานยังเหลือล้นๆ โอ้โห วิ่งเร็วมาก โอ้โห โอ้ย แค่เดินก็เร็วแล้วอะเดี๋ยวผมลองเดินหนีมานะ เดินหนี เดินหนีได้ครับทุกคน เดินหนีได้ เอาดิ คือมันอาจจะวิ่งไล่เราอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากระยะเนี่ย เราจะเดินเร็วกว่านะครับ เนี่ย เราเดินเร็วกว่า เดี๋ยวอีกตัว ตัวนี้ปะ เดิน เดินหนีครับ เป็นไง เป็นไง เดินหนี โอ้โห โอ้โห มาดิ มาดิ ไม่กลัวครับ ไม่กลัว เออ ถ้าเอาไปเล่นกับคนอื่น เราก็เป็นตัวโหยเจ้าพวกนี้ได้นะครับ ก็คือดึงไอ้เจ้าพวกเนี้ยมาวิ่งไล่เรา โดยที่เราไม่ต้องวิ่งครับ เราเดินไม่เสีย stamina เดินโหยเจ้าพวกเนี้ย เดินเข้ามาได้เลย มา เออ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าน่าจะต้องเล่นกับกลุ่มเล็กๆนะ กลุ่มใหญ่ๆอันนี้ผมไม่เคยเล่นเนาะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า แต่เดินมา เดินมาได้เลย โฮสตูไว้ ดึงเอาไว้ ดึงเอาไว้ วิ่ง วิ่งตามกันมา โอ้โห คือแบบสุดมากครับ เดินก็หนีได้แล้วลองดูวิ่งดูนะครับ หนึ่งสองสาม ปื๊ด จึ๊บ โอ้โห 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 ทิ้งห่าง ทิ้งห่างไม่เห็นฝุ่น ทิ้งห่างไม่เห็นฝุ่น แยกย้ายเลยครับ บอกไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เจอ เจอตัวนี้ไม่เอาแล้ว โอ้โห ดีมากนะครับตัวนี้ แต่ต้องเล่นเสียงนิดนึงนะ ต้องเสี่ยงหน่อย เพราะว่าต้องเล่นแค่หัวใจดวงเดียวนะครับ ก็ต้องหมั่นสังเกตเนาะว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราจะได้ไม่ต้องโดนเข้าด้านหลังเนาะ อ่ะ ทุกคน คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมไม่ได้เล่นอะไรแบบขนาดนั้น เออโอโอเคครับ ทุกคน เวลาเดินก็มองไปด้านหน้านะ อย่ามองมาด้านหลัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินชนเอาได้โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะผมก็แค่มาปลดล็อกตัวละครใหม่แล้วก็นำมาเล่นนั่นเองคิดว่าใน YouTube ก็น่าจะมีหลายๆช่องทำกันไปแล้วแหละไอ้เจ้าตัวนี้แต่ก็นั่นแหละครับอ่ะส่งท้ายอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับก็สุขสันต์วันปีใหม่กันด้วยแล้วกันเนาะก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนแล้วกันแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับไหนๆก็ดูจนมาถึงตรงจุดๆนี้แล้วเนาะก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม